สบายดีพี่น้องนี่มื้อนี้เฮาอ่ากินไข่เนาะลวกไข่กินเนาะนี่เห็นบ่อันนี้ตามตามข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นพี่น้องนี่และอันนี้นี่ลวกไข่ตัวนี้นี่สุกเนาะต้มสุกแล้วตัวนี้ลวกเอามีมีผักหลายชนิดเฮากินเนาะนี่กินกับข้าวปุ้นนี่อันนี้เจียวเจียวโปงเนาะกินกับไข่สำหรับกินกับไข่มีผักหอมมีผัก
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
หลายๆเนาะนี่เฮากินนำกันสี่คน
แซ่บแซ่บอีหลี
กินนำกันสี่คนพี่น้อง
อีหลี อืม
นี่
อันนี้หมูมั่วไหมเด้อ
เบิ่งเฮากินให้ให้ให้เบิ่งพี่น้องเนาะกินให้เบิ่งมีแต่ฟังเสียงเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วตัว
โอ้ยเอาผักหน่อยนึงโอ้สดๆเนาะสดๆสดๆนี่กินหลายๆเอานี่โอ้ยโอ้ยอืมอืมอืม
那家里面个个呀。
อืมแซ่บดีพี่น้องแซ่บดีโอ้ข้าวปุ้นก็คือว่าอืมพี่น้องอืม
Copy pa de mono.
อืม
ใช่
กินมาเลยพี่น้องเลยอืม
Tiba dah mak.
มา
Tiba dah mama aduh aduh cek. Apa gua tu?
อืมอืมผักป้อมหอมป้อมอืม
ใช่เออฮะ
ละลายอืม
ลำมอตัวใจยิ้มใจ
ครับผม
那这边不太怎么那种。
Chua, ama.
อืม
那个就叫啥子？
มา。